สวัสดีครับสื่อคนด้วยนะครับผมเนนะครับผมก็ห่างหายไปนานนะครับสำหรับเกม Call of Duty Mobile นะครับผมผมก็ไปทำอย่างอื่นก่อนนะก็หลังจากนี้คาดว่าจะมีเกม Call of Duty Mobile นะครับกับ Call of Duty แฟรนไชส์อื่นนะจะเป็น Black Ops อย่างเงี้ยนะครับผมมาเล่นปะปนกันไปนะแต่หลักๆก็คือ Call of Duty Mobile แล้วกันนะครับผมก็ในวันนี้นะครับผมจะมาแต่งปืน msmc กันนะครับว่าควรจะแต่งยังไงดีโหมด Multiplayer นะครับผมก็ไปดูในส่วนของการแต่งปืนกันเลยดีกว่านะครับไปเลยก็ตัวปืน msmc ที่ผมเล่นนะฮะจะไม่ใช่สายยิงกราดใส่ศัตรูนะจะเน้นซูมยิงนะครับผมจะไม่ใช่สาย hip fire นะจะเน้นซูมเป็นหลักนะครับผมก็ของแต่งชิ้นแรกที่ผมแนะนำนะเป็นในส่วนของลำกล้องปืนนะครับผมแนะนำเป็น โอ ดับเบิลยู ซี Marksman นะครับที่จะเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับผมแล้วก็เพิ่มระยะ damage มาถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะระยะ damage สำคัญกับปืน msmc มากๆเลยนะครับด้วยความที่ตัวปืนมันระยะยิงค่อนข้างจะสั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเพิ่มระยะ damage ไปอ่ะมันจะทำให้การยิงของเราเนี่ยอ่าเวลายิงระยะกลาง damage มันคงตัวมากขึ้นนั่นเองนะครับผมคือไม่ลดลงจาก สี่สิบ นะครับ แล้วก็ต่อไปนะฮะแรงดีดแนวนอนลดลงไปเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแรงดีดแนวตั้งลดลงไปเกือบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะเป็นอะไรที่ดีงามมากๆเลยนะมันจะทำให้อ่าตัวปืนเนี่ยคุมง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมข้อเสียเอ้ามีคนเชิญมาเฉยแป๊บหนึ่งนะครับขออภัยนะ แล้วก็ข้อเสียมันจะมีความเร็วเคลื่อนที่ลดลงไป สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ระยะเวลาเล็งยิงมันจะช้าลงไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งข้อเสียตรงนี้นะครับให้ไปติดพันท้ายนะครับเป็นไม่ติดพันท้ายนะครับเพื่อที่จะชดเชยข้อเสียตะกี้นั่นเองนะครับ โดยข้อดีของไม่ติดพันท้ายนะคือระยะเวลาเล็งยิงเนี่ยลดลงไป สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะแต่แต่ก็ยังเหลือแบบติดลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่อันนั้นไว้ก่อนนะค้างค้างไว้ก่อนลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่มา สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็จะเจ้ากับลำกล้องปืนตะกี้ที่ลดไป สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมข้อเสียคือความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเนี่ยมันจะน้อยลงไปนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวกระตุกมากขึ้นนะครับแล้วก็แรงดีดแนวตั้งเนี่ยมันจะควบคุมยากไปประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็จะกลายเป็นว่าเราควบคุมแรงดีดแนวตั้งได้ดีขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้นะ โอเคนะฮะในส่วนของความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับผมที่มันลดลงไปเนี่ยแล้วก็ระยะเวลาเล็งยิงที่ค้างอยู่ห้านะครับให้ไปติดเลเซอร์นะครับเป็น โอ ดับเบิลยู ซี Laser Tactical นั่นเองนะครับเพื่อที่จะลดระยะเวลาเล็งยิงนะครับผมแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองข้อเสียคือมันจะเห็นเลเซอร์ช่วยเล็งนะครับแต่ก็ไม่ต้องกังวลมากนะมันจะเห็นตอนให้เราซูมยิงนะครับซึ่งปืน msmc เนี่ยไม่ใช่ปืนซูมยิงดักรอศัตรูอยู่แล้วนะฮะจะเน้นในการแบบ เอ่อเรียกไงดีฮะแบบรู้ว่าศัตรูจะมาอย่างเงี้ยแล้วเล็งรอแล้วก็ปลื้ดไปหรือว่าจะเห็นศัตรูแล้วค่อยซูมยิงใส่ศัตรูก็ได้เหมือนกันนะครับผมก็จะเน้นไปปานประมาณนั้นนะครับจะไม่ได้เน้นแบบดักรอยาวนานขนาดนั้นนะครับผมโอเคนะก็ต่อไปนะถ้าจากเลเซอร์นะครับต่อไปนะฮะ grip หลัง grip หลังนะครับผมแนะนำให้ติดเป็น rubber นะครับเพื่อที่จะลดแรงดีดแนวตั้งเพิ่มขึ้นไปนะเพราะว่าตัวปืน msmc เนี่ยต้องบอกว่า ปืนมันค่อนข้างจะควบคุมยากนะครับผม เพราะงั้นเนี่ยการที่เราติด rubber ไปเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถคุมปืนได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับปืนมันจะไม่ได้เด้งปลื้อสูงนะครับผมมันจะทำให้เราสามารถควบคุมปืนได้ง่ายมากๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ติด rubber นะครับผม อย่างสุดท้ายนะครับ อย่างสุดท้ายผมแนะนำให้ติด magazine นะครับ เป็น สามสิบ round fast reload นะครับผมเพื่อที่จะเพิ่มความจุ magazine มา ห้า นะครับแล้วก็ลดระยะเวลา reload ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ก็มันจะมีข้อดีแบบดีมากๆเลยนะ การที่กระสุนเยอะขึ้นมาเนี่ย เพราะบางทีเรายิงแล้วแบบเฮ้ยกระสุนหมดกระทันหันศัตรูยังไม่ตายเงี้ยมันจะพลาดจังหวะไปนะครับ การที่กระสุนมันเพิ่มขึ้นมา ห้า เนี่ยมันช่วยได้เยอะจริงๆนะครับผม แล้วก็ระยะเวลา reload ที่ลดลงไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะค่อนข้างทำให้เราสามารถกลับสู่สมรภูมิได้ไวขึ้นมากๆเลยนะฮะ จะทำให้สมมติแบบเฮ้ยกระสุนหมดหลบไป reload แป๊บนึงแล้วก็เดินกลับมาแล้วก็หาศัตรูยิงต่อประมาณอย่างนี้นะครับหรือจะวิ่งขณะ reload หรืออะไรอย่างงี้กันนะครับผมหรือจะวิ่งหาศัตรูยิงต่ออย่างงี้ก็ได้นะครับผมเพราะว่าระยะเวลา reload ของเราเนี่ยมันลดไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ข้อเสียคือเล็งยิงนะฮะมันจะช้าลงนะครับความเร็วเคลื่อนที่ก็จะลดลงไปแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งก็จะลดลงไปนะฮะ คือความเร็วเคลื่อนที่เนี่ยมันลดลงไปลบสองนะฮะแล้วก็ระยะเวลาเล็งยิงมันอาจจะติดลบลงไปนิดนึงบ้างนะครับแต่ว่าด้วยความที่ มันมันมันช่วยได้เยอะกว่าจริงๆนะข้อดีตรงเนี้ยมันมันมันคุ้มค่ากับข้อเสียที่เราแลกนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงผมก็แนะนำให้ติด สามสิบ round fast reload นะครับ หรือถ้าสมมติใครไม่อยากจะเสียข้อเสียใดๆตรงนี้เลยนะครับก็ติด fast reload เปล่าๆเลยนะครับผมอ่าก็ได้เหมือนกันนะครับในส่วนนี้ซึ่งอันนี้ก็ต้องให้ท่านผู้ชมลองเองนะครับว่าอยากจะติด สามสิบ round fast reload หรือ fast reload เฉยๆนะครับแต่ถ้าสมมติติด fast reload เฉยๆฮะมัน บางจังหวะเราจะฆ่าศัตรูไม่ตายนะครับผมอันนี้ผมบอกเลยนะบางทีจังหวะเราฆ่าศัตรูไม่ตายจริงๆนะครับอืมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล่นการติด fast reload ให้ดูแล้วกันนะครับมันมันจะเห็นได้ชัดเลยครับว่าเฮ้ยบางจังหวะแบบมันจะฆ่าศัตรูตายแล้วแต่มันไม่ตายสักทีนะครับผมโอเคนะก็อันนี้คือรูปแบบการแต่งปืน msmc ในโหมด Multiplayer ที่ผมแนะนำนะครับผมก็ต่อไปไปดูในส่วนของ gameplay กันเลยดีกว่านะครับ ไปเลยโอเคอันนี้อยู่ในโหมด สิบ สิบ ด้วยนะฮะแหม ถือว่าเป็นอะไรที่ดีงามมากๆเลยก็จะเห็นแบบชัดเจนเลยนะว่าการไม่ติดอ่า magazine สามสิบ ราวมาเนี่ยมันจะส่งผลยังไงบ้างนะครับผมแต่ถ้าสมมติเราฆ่าศัตรูแบบเป็นคนๆไปอย่างงี้นะสามสิบราวมันจะไม่ส่งผลกับเรามากนักอยู่แล้วนะครับผม เนี่ยฮะคือถ้าสมมติเราฆ่าเป็นคนๆไปอ่ะสามสิบราวคือไม่จำเป็นเลยฮะแต่ถ้าสมมติเราจะฆ่าประมาณสองคนเนี่ยการติดสามสิบราวมันค่อนข้างจะดีกว่านะครับผม เนี่ยฮะเห็นไหมกระสุนหมดโอ้โอ้โอ้เนี่ยฮะผมตายจนได้เพราะว่ากระสุนหมดฮะคือมันไม่สามารถฆ่าศัตรูแบบสองคนได้แบบ แน่นอนแน่ๆครับ คือถามว่าได้ไหมมันมันคือได้จริงๆฮะแต่ว่ามันมันไม่ชัวร์ไงครับผมเพราะบางทีกระสุนมันก็พลาดได้นะครับ โอเคครับผม เปิด ยู เอ วี ไปนะครับจะได้เห็นตำแหน่งศัตรูนะ อู้ยรถระเบิดต่อหน้า โอเคครับ อุ้ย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  โอเคครับเก็บ B ไปนะ หือ ศัตรูจะมายึด C ครับ โอ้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  เนี่ยกระสุนค่อนข้างจะหมดไวนะครับผม โอเคครับ โอเคครับผม โอ้โห เนี่ยฮะสองคนก็ได้อยู่นะฮะแต่คือต้องไม่พลาดเลยนะครับถึงจะเก็บได้นะ ซึ่งถ้าสมมติพลาดไปนิดนึงคือเนี่ยเห็นไหมพลาดไปนิดนึงคือไม่ได้เลยนะครับ คือเราตะโอ้โห คือถ้าพลาดไปนิดนึงเราเราแพ้แน่นอนนะคือยังไงก็ตายแน่นอนนะครับ แต่ถ้าสมมติอย่าลืมนะว่าถ้ามาเป็นแบบทีละคนทีละคนเนี่ยยังไงเราก็ สามารถฆ่าได้แน่นอนนะครับผมนี่เป็นโหมดสิบ สิบด้วยแหละศัตรูเลยค่อนข้างจะมาเยอะเป็นพิเศษนะครับผม นี่แน่ เนี่ยฮะก็จะเห็นได้ว่านั่นนั่นขนาดผมยิงประมาณระยะกลางนะก็จะเห็นได้ว่าตัวปืนเนี่ย มันค่อนข้างจะควบคุมง่ายมากนะโอเคหมดครึ่งแรกครับ โอเคครับมาต่อกันในรอบสองนะครับผมครึ่งหลังนะครับ โอเคใช้ score streak ไปนะครับผม โอเคครับปกติตรงนี้เป็นถิ่นที่ไม่ใช่ของ อาร์ เอ็ม เอส เอ็ม ซี อยู่แล้วนะครับผมต้องตรงนี้นะครับแต่ตะกี้คือผมยิงประมาณแบบล่อกระสุนนะฮะ เขาเรียกว่าไงอ่ะพยายามเหมือนแบบล่อให้กระสุนมันโดนศัตรูไปบ้างนะครับผมแล้วก็เดินดักมายิงนะครับมันก็จะทำให้เราฆ่าศัตรูได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอเคครับ นั่นแน่ กระสุนค่อนข้างจะหมดไวนะครับผมก็ต้องพยายามเดินเก็บกระสุนจากศพศัตรูด้วยนะครับ สองนัด โอเคครับได้อยู่เนี่ยฮะหมดเลย เรียกได้ว่ากระสุนหมดเลยนะครับผม โอเคครับ ก็จะเห็นได้ว่าการซูมก็ค่อนข้างจะไวในระดับหนึ่งอยู่นะครับ เนี่ยนะครับ แต่ลืมนะครับว่าถ้าเราพลาดก็คือ โอกาสตายก็ค่อนข้างสูงนะครับผม อันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับ โอเคครับนิวเคลียร์ไป อุ๊ยศัตรูจะยึดอ่ะโอเคครับศัตรูน่าจะ ไม่แล้วนะครับโอเคศัตรูยึด B นะครับโอเคเราไป B กันก่อนเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่าศัตรูตายแน่นอนนะ โอเคครับ โอเคครับผม โอเค อืมศัตรูยึดไปหมดเลยนะครับ อืม โอ้ยยิงยิงกราดไม่ได้เลยนะ คือจะเอากระสุนไปยิงกราดศัตรูนี่คือไม่ได้เลยครับ ยึดยึดไปก่อนนะครับ อืมศัตรูแถวนี้เยอะมากเลยครับ โอเคครับผมจบแล้ว ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการแต่งปืน msmc นะครับผมก็คงดูในส่วนของ gameplay เรียบร้อยแล้วใช่ไหมว่าอ่าตัว magazine นะฮะมันมันขึ้นอยู่กับผู้ชมจริงๆนะครับว่าชอบตัว Fast Reload หรือว่า สามสิบ เรา Fast Reload นะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมเชียร์ สามสิบ เรา Fast Reload มากกว่านะครับผมก็ขอให้ท่านผู้ชมมีความสนุกแล้วก็ความสุขกับการเล่นปืน msmc นะครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็จะจากกันไปนะครับฝากรบกวนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมก็เร็วๆนี้เนี่ยจะเปิดระบบสมัครสมาชิกช่องเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือจะเปิดระบบ Donate แล้วนะครับก็ถ้าสมมติ ท่านผู้ชมอยากจะโอนเงินเพื่อที่จะต่ออายุขัย <laughs> เรียกงั้นดีไหมเรียกว่ายืดอายุของช่องแบบให้ผมมีตังทานข้าวนะครับผมก็สามารถโอนกันมาได้นะครับก็เจอใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วบ๊ายบายนะครับท่านผู้ชมทุกคน บ๊ายบายนะบุยครับบุย